ครับ สวัสดีนะครับ ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับผม ตอนนี้เราถึงที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมาบตาพุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ไปรับโลงบ้านพี่เล็กมานะครับ โลงบริจาคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องพักศพของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ ก็อัปเดตคลิปครับผม เป็นอีก EP หนึ่งนะครับผม ก่อนเดินทางครับ ว่าเราถึงที่นี่แล้วนะครับ ที่ห้องพักศพ เดี๋ยวก็จะรับศพขึ้นรถ บรรจุหีบขึ้นรถ แล้วก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ก็ยังไม่ทราบว่าวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวสอบถามกับทางลูกสาวเขานะครับ ว่าไปวัดอะไรครับผม ก็ยังไงใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมท่านที่กดติดตามแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมาบตาพุดนะครับผม หลังจากที่เดินทางไปรับหีบบริจาคมากับชุดพิธีนะครับ ก็เขาได้มอบชุดพิธีให้ด้วยนะครับผม เคสนี้ เป็นชายนะครับผม อายุ 50 ปีครับ ตอนนี้ก็น้องหนึ่งกำลังไปติดต่อทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เพื่อมาเปิดห้องเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมานะครับผม ก็อัปเดตคลิปภาพบรรยากาศที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติครับ นี่นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 นะครับผม ก็ 9 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ออกเดินทาง ถ้าที่วัดเราถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูเป็นอีก EP หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ ตอนนี้น้องหนึ่งกำลังไปติดต่ออยู่นะครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม ก่อนเดินทาง ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งครับผม ปลายทาง ถ้าได้ถ่ายทำนะครับผมก็จะถ่ายทำให้ดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ